อะไรนะ ก็เด็กเทพก็เด็กเทพ
ทับจวง
ไหนอะอ๋อ ลำจวง
ครับ
ทับอ๋อทับจวง
ทับจวงครับ
โอเคไอชฎานี่คือทำเองไหมครับหรือสั่งทำ
สั่งครับสั่ง
สวยมากเลย สวยมาก
นี่ต้องให้พี่เขาอธิบายนี่คืออะไรคะ
ไหนลำโชว์หน่อยลำโชว์หน่อย
พี่เขาบอกเป็นผ้าปูโต๊ะ
<laughs> เฮ้ยเจ๋งอ่ะ ขอโทษนะฮะ สวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยหน้าเหมือนคนจริงเลยอ่ะอันนี้คือพี่สั่งทำใช่ไหมหรือพี่ทำเอง
สั่งทำครับ
เฮ้ยสวยมากสวยมากสวยมากอันนี้คือ
แต่จริงๆแล้วว่า ผมอยากให้ได้ยาวแล้วก็หน้าใหญ่เท่าหน้าผมแต่ว่าทำมาเล็ก
ครับ แต่ผมว่าไซส์นี้สวยนะ มันเป็นความ มันเป็นความธรรมชาติที่แบบว่าสวยงาม อืม เจ๋งมากเลยอ่ะเจ๋งมากเจ๋งมาก
ผมตาหลับแล้วนะ
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ยไม่หรอกพี่
ไม่เคยมาตามงานเลย
จริงเหรอ
สักครั้งหนึ่งแต่ว่าดู
ขอบคุณมาก
ผลงานตลอดอันนี้เป็นวิดีโอนะครับ
ครับ
ดูผลงานตลอดตั้งแต่วันแรกยันวันนี้
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่เคยไปตามอีเวนต์เลย
ครับ นี่ได้เจอกันแล้ว สวยงามมากพี่
แล้วพอประกาศว่าได้ร่วมกิจกรรมแบบ มือสั่นไปหมดเลย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วดูแต่งชุดเต็มมาเลยอ่ะสวยมากผมภูมิใจมากเลยตั้งแต่ผมเห็นผมก็ ประทับใจขอบคุณมาก
แล้วก็แต่งขึ้น BTS มาจากเอกมัยผมมาจากพัทยา
ๆอ๋อ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ ขอบคุณมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อประวิตรครับ
ชื่อประวิทย์ โอเคไม่กล้าเล่นโอเค
ไม่ได้แกล้งเล่น
เล่นอะไรอ่ะ
เล่นได้เล่นได้เดี๋ยว
เล่นอะไรอ่ะเล่นสิ
ถ่ายรูปแล้ว
มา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  สวยมากเลยพี่วิทย์ สวยมาก
เขาเรียกว่าอินมากๆอยากแต่ง ตอนแรกว่าอยากจะแต่งแบบนี้
ๆครับ
แต่ว่าสไตล์ผมชอบสร้างสรรค์ ผมก็เลย adapt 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 ผ้าปูโต๊ะ
เหรอครับ
ผ้าปูโต๊ะแล้วก็เสื้อตัวหนึ่งแล้วก็ อันนี้ใส่ แล้วก็ไม่แต่งหน้าเอานี้ปิด
ดูดี ตรงตัวสวยสวยเจ๋งเจ๋งเจ๋งไอ้ไปแก้ผมเนี่ย